สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ เขาจะชัดเจนกับเราไหมปรบมือ <laughs> นะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะชัดเจนกับเราหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกกันทั้งหมด4กองด้วยกันนะจ๊ะ1 2 3แล้วก็4นะ1 2 3แล้วก็4เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะชัดเจนกับเราหรือเปล่าเนาะอ่ะนี่คือตัวแทนไพ่นะจ๊ะก่อนที่จะเลือกกันทำสมาธิกันก่อนเนาะเพื่อความแม่นยำนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ กด pause แล้วก็ทำต่อไปเนาะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ก็ กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ1 2 3หรือ4หากคุณรู้สึก สับสนเนาะลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ หากคุณยังรู้สึกสับสนอยู่ดีลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยนะแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กองก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะไล่ไปทีละกองนะ <laughs> สำลักน้ำลายตัวเอง <laughs> เริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3แล้วก็4ตามลำดับแบบนี้นะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้ก็กด pause ใหม่นะจ๊ะส่วนใครที่เลือกได้แล้ว โอ้ย ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่1นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันนะกับความสัมพันธ์ของเขานะว่ามันเป็นเช่นไรขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ ดูคลุมเครือเนาะดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า เขาดูเหมือนยังไม่เลือกใครเลยสักคนก็ได้นะคืออาจจะดูแบบว่ายังไม่เลือกใครเลยนะหรือว่าแบบดูเหมือนกับว่ายังไม่ให้ เป็นคนมีเสน่ห์คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มากมีคนเข้าหาเขาเยอะแล้วเขาก็ยังไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณหรือเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วก็แล้วแต่แล้วอยู่ๆก็มาคุยกับคุณทำให้คุณรู้สึกสับสนเหลือเกินว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรามันเป็นอย่างไร เอ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะแต่ ยังมีความเก็บอาการอะไรบางอย่างแต่ดูเหมือนเขาคุยเรื่องคุณให้เพื่อนฟังอยู่นะ หรือว่ามีการปรึกษาเรื่องคุณกับเพื่อนอยู่เขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าจะชัดเจนไหม ก็มีโอกาสว่าจะชัดเจนนะ มีโอกาสว่าจะชัดเจนนะ โอ้ยชัดเจน นี่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาจะชัดเจนกับคุณแน่นอนนะคะเพราะว่าเขามีการปรึกษาเรื่องคุณกับเพื่อนด้วยแสดงว่าคุณมีผลหรือว่ามีความสำคัญกับใจเขาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ปรบมือเลย คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาอาจจะมีคนมาเกี่ยวข้องกับเขาเยอะแต่ต้องบอกเลยว่าคุณคือที่หนึ่งในใจเขา คุณคือคนที่เขารู้สึกดีด้วยมากที่สุดหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะมีความรู้สึก พิเศษกับคุณมากที่สุดเขารักคุณมากที่สุดนะแล้วก็ คุณมีผลต่อใจเขามีอิทธิพลต่อใจเขาจนทำให้เขาสามารถเอาเรื่องคุณไปปรึกษาหารือกับเพื่อนหรือว่าพูดถึงคุณอยู่บ่อยๆกับเพื่อนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาอาจจะแสดงออกไม่เก่งเนาะหรืออาจจะเป็นคนที่แบบดูเหมือนกับว่าดูไม่ค่อยจริงจังอะไรอะแต่จริงๆแล้วภายในใจเขาน่าจะมีคุณอยู่ในหัวใจค่อนข้างเต็มที่เลยทีเดียวโอ้ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาชัดเจนกับคุณแน่นอนนะถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเขาไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้สื่อสารหรืออาจจะทีท่าของเขามันอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่หรืออาจจะดูเหมือนกับว่าเชื่อถือไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมันอาจจะเป็น character ของเขาแต่ดูจากพลังงานตรงนี้เขามีการพูดคุยเรื่องคุณกับเพื่อนฝูงมีขอคำปรึกษาจากเพื่อนฝูงเรื่องคุณหรือเผลอๆพูดถึงคุณกับเพื่อนๆอยู่บ่อยๆหรือคนใกล้ชิดคนสนิทสนมมาพูดถึงคุณเกี่ยวกับ เรื่องของคุณเนาะกับคนสนิทสนมบ่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะชัดเจนอ่ะคุณ เนาะ เป็นไปได้ว่าคุณน่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาทำให้เขารู้สึกว่า กับคุณน่ะมันมีความพิเศษอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนั่นหมายความว่าความรู้สึกของเขาอาจจะรู้สึกชัดเจนในใจก็ได้นะว่าเขารักคุณเพราะฉะนั้นแล้วพอเขาชัดเจนในใจแบบนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะชัดเจนกับคุณค่ะโอ้ เนาะมาค่ะต่อกันที่กองที่2นะมาดูกันว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะ ก็โอเคนะ บางคนที่เลือกกองนี้นะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์กันแบบเพื่อนก็ได้นะที่แบบว่า สนิทสนมกลมเกลียวกันแต่มันไม่ชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์คืออะไรอ่ะขอดูพลังงานของเขาที่มีต่อคุณหน่อยว่าเป็นอย่างไรเนาะ ดูเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ ดูมีความตั้งใจ หรือมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณค่อนข้างเยอะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่า รอเวลานะ ดูจากพลังงานตรงนี้โอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณถามว่ามีไหมมีอยู่แต่แค่รอเวลาที่เหมาะสม อ่ะขอดูอีกสักหนึ่งใบละกันค่ะเพื่อความชัดเจนกันไปเลย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวแหละนะมีความรู้สึกดีๆให้มากๆนะมีความรู้สึกพิเศษให้กับคุณมากๆแล้วมีความตั้งใจรักตั้งใจที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีด้วยถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมมีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณเพียงแต่ว่าแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองอะขออีกสักหนึ่งใบเพื่อความชัดเจนละกัน ดูเขามีความตั้งใจนะคะที่จะชัดเจนกับคุณมีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณเลยนะมีโอกาสเลยเพียงแต่ว่า รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้มีความรู้สึกดีๆให้คือจริงๆเขาก็ค่อนข้างมีความชัดเจนในตัวเองอยู่นะไอ้ทุกอย่างการกระทำอะไรต่างๆที่เขาทำให้กับคุณอ่ะก็คือเขารู้สึกดีๆกับคุณมากนี่แหละนะแล้วก็มีความตั้งใจที่จะชัดเจนกับคุณด้วยแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองเนาะเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมมีโอกาสที่จะชัดเจนกับคุณเลยแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะจ๊ะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะมาดูกันว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณกับเขาก่อนความสัมพันธ์เป็นเช่นไร ดูมีปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินเนาะความสัมพันธ์นี้นะจนทำให้คุณไม่แน่ใจเลยว่า เขาจะชัดเจนกับเราหรือเปล่าหรือคุณอาจจะคบหากันมานานแล้วแต่มันไม่มีความชัดเจนสักทีก็ได้นะคะขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยเป็นอย่างไร เขาค่อนข้างยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักเหมือนกันนะคนนี้หรือว่า เขาอาจจะบอกให้คุณรอนะหรือว่าอาจจะแบบ ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีจนทำให้คุณรู้สึกกังวลใจว่ามีโอกาสที่จะชัดเจนบ้างหรือเปล่าขอดูพลังงาน อีกสักหนึ่งใบนะว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหม ดูจากพลังงานตรงนี้โอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณมี ขอให้คุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองนะ ทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์ให้มากๆเลยนะคะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า โอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณอ่ะมีอยู่ คนที่เลือกกองนี้บางทีความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสว่าคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนก็ได้นะ คือเขาอาจจะมีใครอยู่หรืออะไรเงี้ยหรืออาจจะยังมี หรืออาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้แบบ ชัดเจนไม่ได้สักทีอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณอยู่แต่คงต้องใช้เวลาหน่อยหรือเขาต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะชัดเจนเนี่ยคุณดูจากพลังงานตรงนี้มีแต่ต้อง รอให้เขาเคลียร์ตัวเองได้หรือจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ก่อนนะคะขอให้เราสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆนะทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์ให้มากนะคะ เพื่อให้เขารู้สึกมันเป็นการกระตุ้นเนาะให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ของตายอะนะคะทันทีที่เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของตายอะเขาจะรู้สึกเสียดายกลัวจะเสียคุณไปแล้วเขาก็จะได้ take action หรือทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้นเนาะโอเคใครสบายใจรับไปใครไม่สบายใจรู้ไว้เป็น guideline เพื่อไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตเนาะก็ ใครรับคำนายก็พิมพ์คำนายแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่4มาดูกันว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนเป็นเช่นไร ดูเขาเป็นดูไม่ออกเลยเนาะคนเนี้ยดูนิ่งดูเงียบดูเฉยดูไม่รู้ว่าจะชัดเจนกับเราหรือเปล่าคิดอะไรยังไงอยู่เนี่ยดูยากเหลือเกินอ่ะขอดูพลังงานของเขานิดหนึ่งว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ดูเป็นการชั่งใจอยู่เนาะ คือเขารู้สึกดีกับคุณแหละแต่มันมีความชั่งใจอะไรบางอย่างอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมอุ้ยคนนี้ชัดเจน ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนที่ มีความชัดเจนในตัวเองค่อนข้างสูง ถ้าถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เขามั่นใจแน่ใจเขาชัดเจนกับคุณแน่นอน ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะ เขาแค่รอเวลาเนาะ เขาแค่รอเวลา ดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณแน่ๆเขาแค่รอเวลาเท่านั้นเอง เขาแค่รอเวลาเท่านั้นเอง เขาแค่รอมั่นใจเขาแค่รอแน่ใจ เขาแค่รอจังหวะอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะ ขออีกสักหนึ่งใบ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ ชัดเจนเลยว่า เขาอาจจะดูนิ่งๆเนาะเขาอาจจะดูเฉยๆเขาดูอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ทำให้คุณรู้สึกเลยไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยภายใต้ทีท่าที่ดูนิ่งๆเงียบๆเฉยๆอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณใช่แล้วนะ แค่มีอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่ทันทีที่เขามั่นใจเขาแน่ใจดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาชัดเจนกับคุณโดยไวอย่างแน่นอน เขาไม่ได้อยากจะคบคุณเล่นๆนะเขาดูจริงจังอยู่นะ เขาดูตั้งใจที่จะคบหากับคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาชัดเจนกับคุณแน่นอน เขาจะชัดเจนกับคุณแน่นอนขอแค่มั่นใจกว่านี้อีกหน่อยนะหรือรอเวลาที่เหมาะสมอีกนิดนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาดูมีความตั้งใจแล้วก็ไม่ได้คบ เขาไม่ได้คบคุณเล่นๆเอางี้ดีกว่าเขาตั้งใจที่จะคบหากับคุณแบบจริงๆจังๆและเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆด้วยแค่อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่แน่ใจหรือเขาอาจจะติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ที่อาจจะต้องทำให้แบบต้องรอเวลานิดนึงเนาะแต่ถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าใช่มีโอกาสว่าเขาจะชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนโอ้ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย